สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง หนุ่มไอเดียเจ๋งใช้ท่อ พี วี ซี ทำเป็นร้านสร้างรายได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก วันที่ เก้า ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกออนไลน์ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่ง โพสต์ภาพหนุ่มไอเดียสุดเจ๋งนำท่อ พี วี ซี มาต่อกันเข้ากับรถจักรยานยนต์ จนกลายเป็นร้านขายเครื่องดื่ม ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังท้อแถมยังต้องลงทุนน้อย ไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์ราคาแพงอีกด้วย โดยผู้โพสต์ระบุว่า พิกัดค่ายลูกเสือ น้องมาขายวันแรก ชอบใจมากตรงรถของน้องอ่ะ ใช้ท่อ พี วี ซี ต่อเป็นพ่วงข้าง ต่อทำที่คล้องคอห้อยถุงชากาแฟเดินขาย หมวกกันน็อกก็ต่อท่อ พี วี ซี ขึ้นป้าย ยี่สิบ เข้มข้นดีขอขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิกครับ